สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวกันที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ติดกับถนนทางลงไปภาคใต้นะครับ นั่นก็คือวัดอ่างสุวรรณนะครับ โบสถ์ไม้ตาลนั่นเองนะครับ ถ้าใครจะลงไปทางใต้จะเห็นป้ายอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เราถึงวัดกันแล้ว เราก็เดินเข้าไปเลยนะครับ ภายในก่อนที่จะถึงโบสถ์ไม้ตาลนะครับ เขาก็จะทำด้วยหินศิลาแลงทั้งหมดเลยนะครับ เป็นช่องทางเดินไปนะครับ ระหว่างทางก็จะมีห้องต่างๆที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ อันนี้เป็น ยักษ์นะครับ ที่ยืนอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เราก็เข้าไปกราบสักการะบูชานะครับ ยืนอยู่ด้านหน้าเลยหลังจากนั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีห้องต่างๆนะครับที่ ประดับประดาด้วยหินศิลาแลง แล้วก็มีพระพุทธรูปในปางต่างๆนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่นะครับ สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้ทุกจุดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินมาถึงจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ที่ทางวัดเขามีบริการไว้ให้นะครับ เราก็จะต้องบูชาดอกไม้ธูปเทียนบริเวณนี้ ใส่ลงไปในตู้ยี่สิบบาทนะครับ หลังจากนั้นก็หยิบดอกไม้ธูปเทียนมาครับ แล้วก็เดินไปยังโบสถ์ไม้ตาลโอ้โห เบิ่มเลยครับ โบสถ์สวยมาก เป็นโบสถ์ที่สร้างจากไม้ตาลนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องมาถอดรองเท้าบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อรักษาความสะอาดให้กับโบสถ์นะครับ สวยมากและใหญ่มากครับ โอ้โห ก็จะมีจุดไว้บริการที่ให้สำหรับนักท่องเที่ยว มาจุดธูปบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้เอาธูปไปจุดด้านในนะครับ เขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดไฟไหม้หรือว่ากลิ่นธูปกลิ่นควันอะไรประมาณนี้ได้นะครับ แล้วก็อธิษฐานแล้วก็กราบกราบกราบนะครับ สักการะบูชานะเพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องมาอุดหนุนน้องกันนิดนึงนะครับ น้องเขาก็เลิกเรียนมา แล้วก็มาช่วยคุณแม่เขาขายลอตเตอรี่นะครับเอ้ เราก็ต้องอุดหนุนเด็กน้อยกันหน่อยนะครับ ไปดูนะครับว่าได้เลขอะไรมานะครับ นี่ได้มาแล้วเล็งดูดีๆครับ เล็งดูเลขอะไร ไปหาดูกันเอาเองนะครับ นี่นะเราก็มาจุดธูปไหว้พระแล้วก็นำทองคำเปลวนะครับ มาปิดทองพระนะครับที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ ทางด้านข้างก็จะมี จุดที่ให้ แปะทองนะครับ นี่น่าจะเป็นพระอุปคุตนะครับ นี่เพื่อเราจะได้สิริมงคลนะครับ แล้วก็จะมีปีเสียนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลุงเท่งนะครับ ก็มีไว้แปะทองเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็จะเดินเข้าไปภายในโบสถ์นะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ด้านหน้ามีพระอีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ปิดทองนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในโบสถ์นะครับ ภายในโบสถ์สะอาดมาก เราก็เงียบสงบมากๆครับ โบสถ์สวยจริงๆ สวยมากครับ ทำจากไม้ตาลทั้งหลังเลย ก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานเป็น องค์ประธานอยู่นะครับ เราก็นำแผ่นทองไปปิดแล้วก็กราบไหว้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ อันนี้เสี่ยงดวงกันเลยครับ บอกว่าถ้ายกหินก้อนนี้ขึ้นน่ะ แล้วเราจะมีโชค มีโชคเลยผมยกขึ้น เขาบอกว่าอายุขึ้นแล้วจะ ร่ำรวย หลังจากนั้นเราก็ทำบุญนะครับ แล้วก็นำ อ่าโพเงินโพทองไปปักไว้ทางด้านหลังนะครับ นี่ สาธุวันนี้รางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ นี่ หลังจากนั้นเราก็เดินออกมานะครับ ผมไปสะดุดตาอีกอย่างหนึ่งนะครับ บริเวณที่วางรองเท้านะครับ น่าจะเป็น ไม้ตะเคียนนะครับ ที่เป็นกระจกอยู่ ลองถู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 ดูนะครับ ถ้าเห็นเลขนะครับ ใครมองเห็นเลขก็คอมเมนต์มาให้ดูกันด้วยนะครับ แต่ผมว่าผมก็พอเห็นอยู่เหมือนกันนะ แล้วจากนั้นก็ไม่พลาดนะครับ อีกทีนึงผมก็เดินไปหาน้องอีกทีนึงไปดูกันเอานะครับ ได้เลขอะไร ถึงตอนนี้เป็นเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็จะมาถ่ายมุมกว้างๆกันให้ดูสักนิดนึงนะครับ ใหญ่โตและสวยงามมาก Unseen Thailand เลยนะครับ ทางเดินกลับเราก็เดินกลับทางเดิมนะครับ แล้วก็มาเจอกับท่านพระครูผู้สร้างนะก็คือท่านพระครูผาสุกวิหารการนะครับ ผู้สร้างวัดอ่างสุวรรณนะครับ โบสถ์ไม้ตาลแห่งนี้นะครับ สวยงามมากบารมีท่านสูงมากนะครับ สร้างโบสถ์ใหญ่มากและสวยงามมากเอาไว้เป็น Unseen Thailand สำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวนะครับเรียนเชิญได้นะครับ ที่นี่วัดอ่างสุวรรณนะครับอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่เราออกกันมาแล้ว อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ วัดโบสถ์ไม้ตาล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ